ได้ยัง
<laughs>
บอกบอกเออใส่เอาใส่เอาไปวาง
เบิ้งมันจะหักมันจะหัก
ปอ ย ห่วย
ไม่เด็กหน่อย
โอ้ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้ส้นมานั่งก่อน
ว่า
<laughs> ไหนให้ส้นทำยังเออให้ส้นทำยังไงเอาไปไปแต่งตัวก่อน
เร็วเร็ว นั่งอยู่หมุงกลาง
อ่า
เออนั่งก็ใส่
โคตรออกมา
หามถือ
เอาแล้วมันจะโอ้ยมันสิหักมันสิ
ใส่
เอาไปวางไว้โต๊ะก่อนไปวางไว้โต๊ะให้ส้นก่อนเอามาแต่งตัวให้ส้นก่อนอ่ามา
หัก ผู้ใดความคิดผู้ใด
พร้อมคุดเขาพร้อมคุดเขา
สิเฮ็ดได้หยัง
<laughs> ทำดีๆทำดีๆอ่า
เออ
โอเค อุ้ยหลุดหลุด
โอ้ย
ไหนใส่ดีๆโอเคเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว มันเหมือนเด็กมากเลยอ่ะ
เหมือนเด็ก โอเคไหมหล่อหรือยังมาดูด้านหน้าสิ
โอ้ย
ใส่บ่ได้มันใส่บ่ได้มันของเล็กน้อย
โอเค
เนี่ยท้าย
โอเค
บักเพชร